สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูผักที่ปลูกไว้นะคะ อันนี้จะเป็น Butterhead นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น Green Cos นะคะ สีแดงๆนี่คือจะเป็น Red Oak นะคะ อันนี้กำลังเพาะใหม่นะคะ ลองเพาะขึ้นมาใหม่ดูนะคะ คือล็อตแรกก็คือเป็นที่น่าพอใจนะคะ รอดูล็อตต่อไป เนี่ยค่ะ เป็นล็อตใหม่ที่ปลูกขึ้นมาใหม่ นะคะ ถามว่าพอใจไหมครั้งแรกในการปลูกก็ อยู่ในขั้นพึงพอใจนะคะ อันนี้อายุประมาณ 32 หรือว่า 33 วันนะคะ ประมาณนี้ ส่วน Butterhead ก็ปลูกรุ่นเดียวกันเลย ส่วนตัวนี้จะเป็นฟิลเลย์นะคะ ล็อตนี้เป็นฟิลเลย์ อายุก็ 32-33 วันประมาณนี้ค่ะ ลองดูว่าอีกอาทิตย์หนึ่งจะโตได้แค่ไหนนะคะ รู้สึกว่าจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ฝากกดไลค์กดติดตามที่ช่องให้ด้วยนะคะ แล้วก็ผักล็อตต่อไปจะอัปเดตลงให้ดูเรื่อยๆค่ะ สวัสดีค่ะ